ด้วยเหรอ
ครับ
แม่เนี่ยอะไร
หญ้าครับ
ย่าเหรอ
ครับ
เสียงที่ยังเบียน
อืมเสียงเครื่องบิน พามาเลาะทุ่งนาจ้าทุกคน มื้อนี้พ่อบ้านไถ ไถนาจ้า เอาบรรยากาศทุ่งนามาฝากจ้า
แม่มันลงไปไม่ได้เหรอ
ใช่ครับ
มันมีแต่น้ำลึกไหม
ลึก อันนี้จะเป็นคลองน้ำจ้าทุกคน ไปมาเร็วครับ
ตามมากัน
ตามมากันเลยไป
เหยียบหญ้าได้ไหม
ได้
ได้แต่เหยียบผักได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้เหรอ มีขี้วัวเต็มไหม
ใช่ <laughs> มีเต็มเลย อู้นจ้าพ่อบ้านไทยอยู่คนจ้าทุกคน
และลงไปได้ไหม
ลงไปได้ ก็เดิน
ลงไปได้
ใช่ เดินไปหาคุณพ่อเลย
เราเดินไปแล้วนะ
อู้น มื้อนี้อากาศดีจ้ะบ่มีแดดเนาะ
ไป แม่
ครับ
ฉันไม่รอแม่
<laughs>
ฉันจะ ต่อ
อันนี้คือ
แม่
ครับ อันนี้จะไถแล้วก็
แม่ไม่มีขี้วัวเหรอ
จะปั้นหยอดจ้ะทุกคน หรือปั้นหวานเนาะ
แม่ อีตอม
โอ้ <laughs> อันนี้คือบวกครับบวก
ไม่ใช่ตมน้ำ
เหรอ
อืม
อันนี้เรียกว่าบวก ทุกคน อันนี้คือบวกจ้ะบ้าน
อยู่นี่
ภาษา อย่าลงไปอาบน้ำแล้วนะนะ ขึ้นมา
มันเล่นที่ตมไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ครับ นี่ เราต้องมองในมุมบวกนะทุกคน <laughs> บวกนี่จะเป็นบวก
แม่รีบมา
บวกกล้วยมาเล่นขี้ตมจ้ะทุกคน อู้นเพิ่นเลี้ยง เลี้ยงควายนำเนาะ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายจ้ะทุกคน นี่ก็จะเป็นการไถแล้วก็จะ ปั้นแล้วก็จะหว่านจ้ะทุกคน
แม่หนูไม่รอแม่
บ้านแม่อ้อยนี่ก็จะเฮ็ดข้าวนาปีจ้ะ
แม่ แม่
คร
หันูไม่รอแม่
บ โอเคไปเลยครับ เดินเลย
อยากรอแม่
<laughs>
เอ๊ะทำไมหลุมเยอะ ข้ามไปได้ยังไงอ่ะ
ข้ามไปได้ไหมครับ
ข้ามไป
ข้ามไปได้ไหม
อือ
โอ้ เก่งมาก <laughs>
ข้ามแม่
ครับผม
โดดมาเลย
เอ้ยเออ ได้แล้ว
ได้แล้วเราไปทางนั้น อุ้ย
<laughs>
มีหลุมเยอะมาก
อืม <laughs>
เราจะไปจะลงไปทางล่างมันก็จะเหยียบที่บัวสิ
โอ้ไปแล้วนก นกเจ้าจ้ะทุกคน นกเจ้ามาหากินแมลงน้ำขี้ไถจ้าคุณนะ บินไปแล้ว อันนี้จะเป็นต้นคอยจ้ะทุกคน ต้นคอย อันนี้ก็ต้นไม้ เอ่อ แถวบ้านแม่อ้อยก็จะ เริ่มหายากแล้วจ้ะ ต้นคอยนี่ก็มีประโยชน์เนาะจ้ะ เอายางเขามาใส่กับ ไข่มดแดง แล้วเขาจะเฮ็ดให้ไข่มดแดงจับตัวเขาก็เอาไปตก ตกป่าจ้ะทุกคน พ่อบ้านไทยจะมาแล้วจ้ะ มาแม่ ไอคิวมาแม่ นี่บ้านแม่อ้อยก็จะเอิ้นว่าไถหุด ไถหุดหน้าจ้ะทุกคน
ยังขึ้นไม่ได้
บางคนก็ไถสองรอบเนาะ บางคนก็ไถแล้วก็ ปั่นเลยจ้ะ ปั่นแล้วก็หว่านเลยเนาะ นกมาแล้วจ้าทุกคนคนนะ
พ่อ พ่อ
เออ
แม่
อย่า อย่าวิ่งออกไปครับ หน้าแถวบ้านแม่อ้อยนี่ก็จะหน้าให้หน่อยจ้ะทุกคน ให้หน่อยเนาะ บ่คือหน้าทาง ภาคกลางจ้ะ แล้ว
แม่
คร
เดี๋ยวัฉันจะไปทางนี้แม่ไปทางนั้น
บ อามาไอคิวขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปหน่อยครับ
ครับ
อ่าขอบคุณหน่อยครับเร็ว
ครับ
ขอบคุณครับ
แม่ไปทางนั้นได้
จ้าก็ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปด้วยจ้า